อยากลองเปลี่ยนคาปาซิเตอร์ด้วยตัวเอง แต่ที่บ้านไม่มีหัวแร้งจะทำอย่างไร ง่ายมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ให้เพื่อนๆไปซื้อคาปาซิเตอร์แบบที่มีสายแบบนี้มานะครับผม และวิธีการต่อนะครับก็ต่อง่ายๆนะครับเพื่อนๆสาย 2 เส้นที่เราตัดออกไปนะครับ เราก็เอามาต่อเข้าด้วยกันนะครับ สายไหนสีไหนก็ได้นะครับผมไม่มีขั้วนะครับสำหรับคาปาซิเตอร์พัดลมนะครับ จับมาพันกันนะครับพันให้แน่นที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเพื่อนๆจะพันแบบไหนก็ได้นะครับ หรือว่าจะพันแบบหางเปียนะครับ ที่วิธีที่พันง่ายที่สุดนะครับ จับมาแล้วก็บิดนะครับ บิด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 ให้แน่นที่สุดนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ใช้เทปพันสายไฟพันไว้นะครับ หรือว่าใช้ท่อหดหุ้มไว้นั่นเองนะครับถ้าจะพันแบบนี้ก็ได้นะครับ ทบกันแล้วก็บิดนะครับ ให้แน่นที่สุดนะครับ แล้วก็พันเก็บ ให้เรียบร้อยนะครับ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ